การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ แน่นอนค่ะบนโลกใบนี้ถูกเติมเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสื่อต่างๆ รวมไปถึงโลกของอินเทอร์เน็ต ที่สามารถเชื่อมไปทั้งแอปพลิเคชัน สื่อออนไลน์ รวมไปถึงภัยคุกคามที่มาจากทางอินเทอร์เน็ต ดังนั้น เราจึงยกแนวคิดสำคัญมาเพื่อช่วยป้องกันภัยทางไซเบอร์
การรักษาความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ ความเป็นสิทธิการปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ของผู้ใช้งาน ที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นที่จะนำไปจัดเก็บ นำไปใช้ประโยชน์ หรือนำข้อมูลนั้นไปเผยแพร่ในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งของข้อมูลส่วนตัวของเราได้ถูกจัดเก็บไว้โดยผู้ให้บริการโทรศัพท์ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต และผู้ให้บริการสื่อสารสังคมออนไลน์ ซึ่งมีนโยบายด้านความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้หากข้อมูลส่วนตัวของเราตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่น่าไว้ใจ สื่อสังคมออนไลน์มีระบบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ให้ผู้ใช้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผู้ใช้งาน ข้อมูลที่สื่อสังคมออนไลน์จัดเก็บมีอยู่สองประเภท
1. ข้อมูลผู้ใช้งานแชร์ลงสื่อออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ไม่จัดเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานไว้ในคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ แต่เก็บไว้ในที่เก็บข้อมูลของผู้บริหารแทน ผู้ใช้เลือกที่จะโพสต์ข้อมูลเหล่านี้ในโหมดสาธารณะได้
บางข้อมูลจะเปิดเผยสู่สาธารณะตามการตั้งค่าเริ่มต้นของผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์นั้น บางกรณีผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
2. ข้อมูลที่จัดเก็บผ่านระบบการสะกดรอยทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronic Tracking ข้อมูลความเคลื่อนไหวออนไลน์ของผู้ใช้จะถูกจัดเก็บไว้ในระบบคุกกี้ ซึ่งจะสะกดรอยผู้ใช้งานจากเว็บหนึ่งไปสู่อีกเว็บหนึ่ง
รอยเท้าดิจิทัล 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 คือร่องรอยการกระทำต่างๆ ที่ฝังไว้และติดตามได้ เมื่อผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลหรืออินเทอร์เน็ตได้กระทำใดๆ ในโลกดิจิทัล เช่น การใช้กล้องดิจิทัล สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์
ความสำคัญของรอยเท้าดิจิทัล เพื่อปกป้องชื่อเสียงของผู้ใช้งาน เพื่อช่วยตัดสินว่าควรจัดการกับข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานอย่างไร เพื่อปกป้องการสูญเสียทรัพย์สิน เพื่อรักษาอิสรภาพความเป็นส่วนตัว
การรักษาความปลอดภัยในทางดิจิทัล การรักษาความปลอดภัยในทางดิจิทัลคือ การปกป้องระบบและอุปกรณ์ดิจิทัลจากการบุกรุกโดยผู้ใช้ภายนอก และจากความผิดพลาดของระบบที่เกิดจากผู้ให้บริการ การพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัลและระบบออนไลน์ ทำให้ผู้ใช้งานต้องบันทึกข้อมูลส่วนตัวลงในอุปกรณ์ดิจิทัล ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นับวันจะเชื่อมต่อถึงกันมากยิ่งขึ้น ทั้งในอินเทอร์เน็ต ในสื่อสังคมออนไลน์ และในแอปพลิเคชันที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน จึงมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยมากขึ้น
เมื่อเราได้รู้แนวคิดการป้องกันจากภัยคุกคามทางโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว เราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เมื่อ